กันด้วย วันนี้พี่จะมาสอนสร้าง game pass พี่จะพาหา Robux นะครับผม อยากได้กันเปล่า Robux อ่ะ เออ อยากได้กันเปล่า ใครอยากได้ยกมือฮะ ใครอยากได้ยกมือ อ่ะ ยกกันใช่ไหม มาเดี๋ยวสอนสร้างเลย ขั้นแรกนะฮะ กดมาตรงนี้ก่อน กดมาจุดจุดสับจุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะเห็นรูปนี้ใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะวงกลมให้นะ โอเค กดมาตรงนี้เลยฮะ อันนี้ขั้นที่หนึ่งนะ อันนี้ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองก็กดมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปพี่จะวงเอาไว้นะ โอเค ขั้นตอนที่สองก็กดมาตรงนี้เลยนะฮะ โอเค กดมาตรงนี้ใช่ไหม น้องๆจะเห็นอันนี้ใช่ไหมฮะ กดเข้าไปเลย เออแบตจะหมดชิบหายแล้ว เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน เออโอเค ขั้นตอนที่สามกดมาตรงนี้เลยฮะ สามขีด ถ้ามันยังไม่ขึ้นอันนี้นะฮะ ให้น้องๆกดอันนี้ก่อนนะ ซึ่งอันนี้พี่กดแล้วมันก็เลยขึ้น นะครับผม นี่ฮะ น้องๆเห็นอันนี้ไหมฮะ นี่คือ game pass ที่พี่สร้างขึ้นมานะครับ กดมาตรงนี้นะฮะ create pass เราไม่ต้องไปหารูปภาพมาก็ได้นะฮะ เราใช้แค่อันนี้ก็พอแล้วนะ แค่ตั้งชื่อลงไปครับ อย่างพี่จะตั้งคำว่า อะไรดีวะ เอช เจ ก่อนแล้วกัน นี่ฮะ ตั้งได้ละ แล้วเราก็กด create pass ไปฮะ ใช่ กดสร้างเสร็จแล้วก็ ให้กดมานี้ฮะ แล้วก็กดสับขีด กดตรงนี้ฮะ ถ้ากดมาตรงนี้เห็นคำวันนี้ให้กดไปเลยฮะ ให้มันเป็นสีฟ้านะ แล้วจะตั้ง Robux เท่าไหร่ก็ได้เท่าที่เราต้องการเว้ย เออ นั่นแหละ พี่จะตั้งไปสักประมาณหนึ่งหมื่น Robux นะครับ เผื่อจะมีคนมาอุดหนุน พี่ก็ได้นะครับ เออ อยากได้ Robux เท่าไหร่ก็ตั้งไปเลยครับผม หรือว่าใครอยากจะมาเปย์หรือใครอยากจะมา donate ให้พี่ก็ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะ พี่จะทิ้งลิงก์พี่จะทิ้งชื่อเอาไว้นะ ใต้ใต้ ใต้คอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวอ่ะ ถ้าน้องๆกดมันกดเลยออกมานะ ให้กลับไปดูใหม่ ให้กดไปดูใหม่ครับผม เราจะจำได้กันเนาะ ใช่ไหม แล้วก็กดอันนี้ครับ แล้วก็กดทางรูปภาพแมป แล้วพอมาตรงนี้แล้วเนี่ย ก็กดนี่ครับ นี่เลยนะฮะ กดพาร์ทนะครับ นี่ฮะ พี่มันขึ้น Robux แล้วนะครับ ถ้าพี่ตั้งราคาไว้นะ เออ ใครอยากมา donate ให้ก็ขั้นต่ำนะครับ ยี่สิบ Robux นะ ขั้นสูงก็คือ หกหมื่น Robux ส่วนขั้นกลางๆก็คือ ห้า หนึ่งหมื่น Robux ครับ โอเคไหมฮะ มันเป็นหนึ่งหมื่น Robux นะ เออ โอเคฮะ ถ้าน้องๆทำอะไรเสร็จตรงนี้แล้ว ก็ให้มาที่ map นี้เลยฮะ ให้มาที่ map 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 ไหนวะ map นี้นะ please donate นะ ใครเคยเล่นแบบนี้ก็น่าจะรู้จักกันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคฮะ ไป ใครอยากมา donate ให้พี่ก็ donate ได้ได้ โอโอเคฮะตะกี้เสียงแม่พี่แล้วพี่ต้องหยุดคลิปไว้ตอนนั้นแล้วพี่ก็ต้องคุยกับแม่พี่ก่อน <laughs> แม่พี่จะถามแม่พี่ถามว่าชวนกินมียุงกัดไหม เพราะแถวบ้านพี่มียุงนะ เออ โอเคฮะ ขอโทษที่นอกเรื่อง คอมแบบนี้ไปฮะ ในแมปนี้นะฮะ มันจะมีคนรวยอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นเจ้าของแมปอะ นั่นแหละ ถ้าน้องๆอยากได้ Robux แล้วก็ทำตามวิธีในคลิปเลยนะ อย่างละเอียดนะครับ พี่จะสอนแบบละเอียดเลย ละเอียด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เออ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยฮะ ได้ Robux ถูกไวชัวร์ แค่รอ สามถึงห้า วันฮะ เราก็จะได้มาแล้ววิ ซึ่งตอนนั้นมีคน donate ที่พี่ ยี่สิบ Robux ใช่ไหมพี่เอาไปซื้อชุด นั่นแหละฮะ ชุดที่น้องๆเห็นกันในคลิป Toilet Tower Defense นั่นแหละฮะ ซึ่งพอเข้ามาใน map แล้วใช่ไหมฮะ ให้ตามตามพี่เลย เดินมาตรงบูธไหนก็ได้นะครับ ที่น้องๆจะเลือกนะ เออ ให้กดเคมฮะ พี่กดเคลม มันจะบะมันจะแหลกๆนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวพี่ตัดไปตอนที่มัน โอเค มัน มันไม่แหลกแล้วครับผม นี่ฮะ มันจะมี Robux ขึ้นเว้ย เออ ถ้าทำเป็นแล้วเอาไปทำเป็นด้วยนะฮะ ใครอยาก donate ให้นะ ก็ เดี๋ยวพี่จะทิ้งชื่อเอาไว้นะ โอเค ก็ใครที่ Robux น้อยก็ donate ให้หนึ่ง Robux ก็ได้นะครับ ขั้นนี้ก็สูงมานิดนึงครับ ใครที่มี Robux ยี่สิบก็ donate มาได้นะ ส่วนขั้นกลางก็หนึ่งหมื่น Robux ครับ เออ ส่วนขั้นสุดท้าย ไม่ใช่สิ มันพี่เขียนผิด มันเป็นขั้นต่ำของพี่ก็ขั้นกลางหกหมื่น ขั้นสูงที่สุดหนึ่งแสนครับผม เออ ใครต้องการ donate ใครต้องการ donate ให้พี่นะครับ พี่จะทิ้งชื่อไว้เลยนะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับทุกคน สุดสัปดาห์นี้ขอให้มีความสุขนะครับ